สำหรับการต่อประกอบใช้งานของรุ่น M สองหก นะครับ ทั้งไฟฟ้าและ สิบสอง โวลต์นะครับ จะใช้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มนะครับ ด้านเข้าของน้ำมันจะอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วด้านออกนะครับ จะอยู่ด้านนี้นะครับ จะมีลูกศรบอกนะครับ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อันนี้เป็นสายไฟนะครับอันนี้ที่พ่วงแบตนะครับ ถ้าเป็นไฟฟ้าก็จะเป็นปลั๊กนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นหางปลาอย่างนี้นะครับสองอัน แล้วก็ตัวตะแกรงกรองปลายสายสาย แล้วก็สายจ่ายนะครับ แล้วก็ตัวหัวพร้อมมิเตอร์นะครับ อันนี้การประกอบนะครับขั้นแรกนะครับ เราประกอบอ ตัวมิเตอร์เข้ากับสายนะครับ โดยนำสายจ่ายนะครับ ด้านขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ขันเข้ากับตัวหัวจ่ายแบบนี้นะครับขันเข้าอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำอีกด้านหนึ่งนะครับ ขันเข้ากับด้านเอาของตัวปั๊มนะครับ อย่างนี้นะครับ และอีกอันหนึ่งก็ด้านอินสายดูดนะครับ ก็จะเอาหา อ่าอย่างนี้นะครับ ขันเข้ากับด้าน input นะครับ แล้วก็นำสายเสียบไปงี้รัดเข็มขัดนะครับ แล้วปลายสายอีกด้านหนึ่งเราก็ จะใส่กับตะแกรงกรองปลายสายนี่นะครับ แล้วก็รัดเข็มขัดเหมือนกันสำหรับใส่ลงไปในถังนะครับ เมื่อประกอบได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็ เปิดสวิตช์ใช้งานตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ใช้งานนะครับ การใช้งาน ส่วนตัวใช้การใช้งานมิเตอร์นะครับ มิเตอร์เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่หลักนะครับ หลักสุดท้ายคือเป็นหลักหน่วยนะครับ ตามนั้นหนึ่งก็คือหนึ่งลิตรเลยนะครับ เมื่อเรากดกดเติมนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมนะครับ สามารถล็อกได้นะครับ ล็อกตัวเติมนี้ได้นะครับ ตั้งล็อกได้ นะครับ บีบใช้งานเติม เวลามิเตอร์ขึ้นไปแล้ว เช่นขึ้นไปหนึ่งร้อยลิตรนะครับ เราจะเติมใหม่ให้กดตัวนี้นะครับ กด กดอย่างนี้นะครับ มิเตอร์จะ reset กลับเป็นศูนย์นะครับ อ่า มิเตอร์ตัวนี้จะเป็นมิเตอร์อัตโนมัตินะครับ ถ้าน้ำมันชนที่ปลายหัวจ่ายจะตัดเองนะครับ อ่า หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ การใช้งานประกอบใช้งานนะครับ